2วิธีการทอดปลาไม่ให้ติดกระทะนะคะ ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะแค่เลมีเคล็ดลับ 2 วิธีในการทอดปลาหรือว่าของทอดต่างๆไม่ให้ติดกระทะด้วยเคล็ดลับง่ายๆค่ะแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะปลาที่แค่เลจะนำมาทอดวันนี้นะคะก็เป็นปลาจาระเม็ดค่ะจะใช้ปลาอะไรก็ได้หรือว่าจะเป็นปลาทูก็ได้หรือว่าของทอดต่างๆที่ว่าติดกระทะลองวิธีนี้เลยค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีแรกกันเลยค่ะ ค่ะวิธีแรกนะคะเราจะนำกระทะมาตั้งไฟหรือว่าตั้งแก๊สได้เลยค่ะหลังจากนั้นก็เปิดไฟให้แรงได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะใส่เกลือป่นลงไปในกระทะนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะค่ะแบบนี้ค่ะ เราจะทำการคั่วเกลือป่นนะคะให้เกลือป่นเนี่ยเคลือบกระทะเนาะ ค่ะแล้วก็คั่วไปเลยค่ะเดี๋ยวถ้าเกลือป่นโดนความร้อนมากๆนะเขาจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อนๆน้ำตาลอ่อนๆนะคะ เราจะให้เกลือนะคะเคลือบกระทะค่ะแล้วเวลาเราทอดเนี่ยจะทำให้ ปลานะคะหรือว่าของทอดต่างๆไม่ติดกระทะค่ะ นี่ค่ะเมื่อผ่านไปสักประมาณ15นาทีนะคะเราก็เอาเกลือออกได้เลยค่ะหลังจากที่เราเอาเกลือออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ต้องเอากระทะไปล้างนะคะใส่น้ำมันได้เลยค่ะ นี่ค่ะน้ำมันที่จะทำการทอดปลาเนาะ ใส่น้ำมันได้เลย นี่ค่ะเราจะใส่น้ำมันเลยแล้วไม่ต้องกลัวว่าของทอดเราเนี่ยจะเค็มนะคะเพราะว่าเกลือที่เคลือบกระทะเนี่ยไม่ได้ทำให้ของทอดเค็มมากนะมันเป็นปริมาณที่น้อยนะคะ ค่ะเมื่อน้ำมันร้อนนะคะก็ใส่ปลาลงไปทอดได้เลยค่ะรับรองนะคะวิธีนี้ปลาไม่ติดกระทะแน่นอนค่ะ ค่ะเมื่อด้านล่างเหลืองแล้วนะคะเราก็ลองกลับดูเนาะเมื่อด้านล่างเหลืองแล้วเราก็พลิกด้านได้เลยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะว่านี่ค่ะหนังก็ยังอยู่นะคะไม่มีหนังลอกหรือว่าติดกระทะเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะเราก็ดูนะคะถ้าอีกด้านเหลืองแล้วเราก็ตักขึ้นได้เลยค่ะแค่นี้ค่ะการทอดปลาไม่ให้ติดกระทะวิธีแรกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีที่2กันเลยค่ะ ค่ะมาถึงวิธีที่2ก็ตั้งกระทะนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปได้เลย ค่ะ และนี่ก็คือขิงสดนะคะ วิธีที่2นะคะ ทอดปลาไม่ให้ติดกระทะเราจะใช้ขิงสดในการช่วยค่ะ ค่ะ วิธีนี้หลายๆท่านก็รู้นะคะ ขิงสดก็หั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะ สัก3ชิ้นนะคะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่ขิงลงไปได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็นำปลาค่ะลงไปทอดได้เลยค่ะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนำปลาลงไปทอดครั้งแรกก็เหมือนเดิมค่ะ อย่าเพิ่งกลับแถบนะคะ ปล่อยไว้สักครู่ให้ข้างล่างเหลืองก่อนแล้วถึงจะกลับแถบค่ะ ค่ะ เมื่อเหลืองแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ไม่ติดกระทะเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ 2 วิธีในการทอดปลาไม่ให้ติดกระทะนะคะ วิธีนี้ใช้เกลือ วิธีนี้นะคะใช้ขิงค่ะ ค่ะ สะดวกวิธีไหนก็เลือกวิธีนั้นได้เลยนะคะ อันที่ใช้ขิงเนี่ยแค่เลทอดนานไปหน่อยเนาะก็จะเหลืองกว่าการใช้เกลือนะคะ แต่2วิธีที่แค่เลให้ไปรับรองไม่ติดกระทะแน่นอนค่ะ ค่ะ ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ